สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมา ทำ พริก แจ่วนะคะ ทำแจ่วพริก พริกสดนะคะ จะทำไว้เยอะๆเลยนะคะ ก็จะมีพริก พริกหนุ่มแล้วก็หอมกระเทียม แล้วก็จะใช้พริกจินดาด้วยนะคะ ทำไว้ เอาเข้าตู้เย็นไว้ เวลาจะทานตอนไหนก็เอาออกมาทานได้เลยค่ะ ก็จะมีเกลือน้ำตาล น้ำปลานะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาพริกไปคั่วเลยนะคะ ตอนที่เราคั่วเราก็จะเอาเกลือลงไปด้วยนะคะ เราจะเก็บเข้าตู้เย็นไว้ได้นานๆนะคะ เราก็จะใส่เกลือไปด้วยค่ะ ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วจนพริกสด สุกเลยนะคะ เราก็จะเอา กระเทียมกับหอมแดง ลงไปคั่วด้วยนะคะ คั่วด้วยไฟกลางๆนะคะ คั่วไปจน พริกได้ที่เลยนะคะ ทำใส่กระปุกไว้ค่ะเพื่อนๆ เวลาเราจะ อยากเอาออกมาทานตอนไหนก็ ทานได้เลยนะคะ เอามา ทำเป็น จิ้มแจ่วกับ ทานกับพวกไข่ต้มหรือว่าจะ เป็นพวกปลานึ่งพวกเนี้ยค่ะได้หมดเลยค่ะ ทำไว้ทีเดียวได้กินเป็นเดือนๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่มิตรจะเข้าตู้เย็นไว้นะคะ ค่ะ คั่วจน พริกได้ที่แล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ พริกก็จะยุบลงเยอะเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะตักขึ้นนะคะ พี่มิตรจะไม่ตำนะคะ จะบดเอาเลยค่ะ ใช้เครื่องบดเอาเลยนะคะ พริกก็จะออกหอมมากเลยค่ะ ค่ะ บดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสชาตินะคะ ใส่ชูรสลงไปค่ะ แล้วก็น้ำตาล น้ำปลาด้วยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็เอารสกลางๆไว้นะคะ เวลาเราตักออกมาทานแล้วเราก็ ถ้าอยากใส่น้ำปลาร้าเราก็จะใส่ทีนะคะ ตอนที่พี่มิตรคั่วพี่มิตรจะใส่เกลือนะคะ ถ้าใส่เกลือเนี่ยเวลาเราเก็บไว้นะคะ จะได้เก็บไว้ได้นานๆนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พี่มิตรขอฝากเพื่อนๆช่วยกด ไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พี่มิตรทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ